สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการบันทึกข้อมูลในส่วนของตัวชี้วัด ติดตามกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดใน HDC นะครับ ซึ่งจะใช้ในกับโปรแกรม hosxp_pcu ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ในส่วนของ HDC นะครับ มาที่กลุ่มรายงานมาตรฐาน ข้อมูลตอบสนอง Service Plan ข้อมูลตอบสนอง Service Plan สาขาโรคไม่ติดต่อนะครับ NCD DMNT CVD จากนั้นมาดูที่ตัวชี้วัด 1.15 นะครับ ร้อยละการตรวจติดตามกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวาน จากนั้นก็ใส่ข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นปีงบประมาณ เลือกอำเภอ เลือกหน่วยบริการนะครับ แล้วก็กดตกลงไป นี่จะเป็นข้อมูลของอำเภอวังสะพุงนะครับ ข้อมูลในวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 ครับ จากนั้นนะครับ เราจะเข้าไปดูกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ อยู่ในส่วนของ Data Exchange โอเค นี่ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ จะได้มาจากการที่เราคัดกรอง เบาหวานความดันนะครับ ช่วงของปลายปีนะครับ ในส่วนของต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกใน hosxp_pcu ครับ เริ่มจาก กลุ่มเป้าหมายครับ เราพิมพ์ชื่อคนไข้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ใส่วันที่ที่มารับบริการนะครับ หมายเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือใน ส่วนของตัวชี้วัดการติดตามกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานนะครับ หลังจากที่เราได้คัดกรองครั้งที่ 1 จากนั้นภายใน 180 วันนะครับ จะต้องได้รับการติดตาม กลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่นับวันดูดีๆนะครับ ไม่ให้เกิน 6 เดือน ใส่ข้อมูลทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่รับบริการ เวลาประเภทการรับบริการนะครับ น้ำหนัก ส่วนสูง ค่าไวตัลไซน์นะครับ ในส่วนของ CC นะครับ ก็จะเป็นติดตามกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานครับ มาที่ผู้ตรวจรักษานะครับ สถานะ ประวัติการแพ้ยา และที่สำคัญครับ ก็คือรหัส ICD-10 ก็จะเป็น Z131 ครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ลงผล lab นะครับ แล้วก็เลือกชื่อ lab เป็น clinical นะครับ จากนั้นก็กดสั่ง lab ครับ โดยตัวนี้นะครับเราจะเลือกเป็น fasting blood sugar นะครับ FBS นะครับ จากนั้นกดบันทึก นะครับ จากนั้นเราก็จะลงค่าระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ พร้อมกับ กด confirm all นะครับ แล้วก็กด save จากนั้นก็สรุปค่าใช้จ่ายแล้วก็กดบันทึกครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ การ ดูตัวชี้วัดในการติดตามกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวาน และก็วิธีการบันทึกข้อมูลนะครับสำหรับผมก็ขอจบ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ